ตดยังไงให้รวยโจเซฟ ปูโยเขาเป็นนักตดมืออาชีพนะคะ ตอนนั้นเขาไปเล่นเซิร์ฟระหว่างที่กำลังม้วนตัวไปกับเกลียวคลื่นนะคะ เขาก็สูดหายใจเข้าปอดเต็มๆ แต่เขารู้สึกเย็นยะเยือกที่รูทวาร เพราะว่าอากาศกับน้ำยังเข้าไปในรูทวารของเขาด้วยนะคะ คุณหมอเขาบอกว่าร่างกายของโจเซฟเนี่ยก็ปกติดี เขาก็เลยพัฒนาการตดของเขานะ ให้มันเป็นเสียงโน้ตดนตรีได้ด้วย เรื่องนี้นะคะทำให้โจเซฟเนี่ยนะคะเขาเห็นช่องทางในการทำมาหากินในอนาคตได้ โจเซฟก็รวบรวมความกล้านะคะไปออดิชั่นที่มูแลงรูชไนท์คลับอันดับต้นๆของปารีสเลยนะคะ หลังจากที่เขาสัมภาษณ์เสร็จแล้วไม่รู้ยังไงล่ะค่ะ เจ้าของไนท์คลับก็บอกว่าอ่ะมาเริ่มงานได้เลย สอง ปีหลังจากนั้นเนี่ยโจเซฟเนี่ยนะคะกลายเป็นคนที่ได้รับค่าตัวสูงที่สุดในมูแลงรูชทำรายได้ได้มากกว่านักแสดงที่โด่งดังณตอนนั้นเนี่ยถึง สอง เท่าด้วยกัน เราลองเลอไหมเราลองไปฝึกกันดู ไม่รู้ว่าอาจจะได้เงินล้านจากการเลอหรือว่าการตดของเราก็เป็นไปได้นะคะ